เรซซิ่งลูกแม่แพท เชื้อไม่ทิ้งแถว ตีบทแตกปะทะตัวแม่ป๊อกอาดาวในละครสงครามเงิน คอมเมนต์สนั่นเรซซิ่งลูกแม่แพทณปภา เรียกได้ว่าเป็นจอมขโมยซีนของแท้สำหรับความน่ารักความละมุนของทายาทคนบันเทิง น้องเรซซิ่ง อัครนันท์ลูกชายสุดที่ love ของแม่แพทณปภา หลังวิ่งผ่านกล้องรับเชิญงานละครมานิดๆหน่อยๆ กลับมาคราวนี้ลงละครฟอร์มยักษ์สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดยแชง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เล่นแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบรับบทอาร์ม บทเดิมของนักแสดงเด็กในตำนานตูมตามวศินมีปรีชา ทายาทคนบันเทิงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น แพทณปภาก็ทำได้ดีเกินคาด ฉากที่แฟนละครเทใจเชียร์คงหนีไม่พ้นฉากซีนใหญ่ร่วมโต๊ะอาหารกับนักแสดงฝีมือเก่าทั้งอาดาวดวงดาวและป๊อกปิยธิดาที่ต้องปล่อยรังสีอำมหิตจิกกัดหลานชายในเรื่องน้องเรซซิ่งก็เข้าฉากอย่างตั้งใจ โชว์ความน่ารักสดใสไม่จมไม่หายไม่ตายกล้องเลยทีเดียว ไม่เสียแรงที่คุณแม่คนเก่งแพทณปภาติวเข้มมาอย่างดี ส่องคอมเมนต์รัวๆจากแฟนละครหลงในความน่ารัก ชม acting การแสดงและความน่ารักของเรซซิ่งถล่มทลายมากมาย ติดตามความน่ารักต่อเนื่องยาวๆ กับงานละครเต็มๆครั้งแรกของน้องเรซซิ่ง ในละครดราม่าสะท้อนสังคม สงครามเงินทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ ปรับเวลาใหม่ขยี้ทุกความสนุก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่